พอพอมาปุ๊บเนี่ยฮอเกิดขัดข้องครับเฮลิคอปเตอร์เกิดขัดข้องครับ ปั๊บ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 ไอ้ห่าเฮ้ยใบพัดแม่งจะหยุดหมุนหรือเปล่าวะเนี่ยฝนก็ตกนะครับผมก็ใจไม่ดีนะครับคว้าพระเลยนะครับคว้าพระมาเลยนะครับ นึกถึงเนี่ย นะโมนะโมนะโมแต่ผมก็เอ้ยกูไม่ต้องท่องนะโมวะเพราะมากับหลวงพ่อ อุตมะนะครับ ผมก็ยกมือ นมัสการหลวงพ่ออุตมะครับหลวงพ่อช่วยด้วยครับหลวงพ่อท่านก็นิ่งครับท่านก็นิ่งหลวงพ่ออุตมะท่านยังมีประคำนะครับมีลูกประคำด้วยท่านก็นิ่งเลยครับ ผมเสียงเหมือนอาจารย์ยอดอาจารย์ยอดท่านเสียงมีพลังนะฮะ อาจารย์ยอดท่านเสียงมีพลังมากนะครับ มีพลังแล้วก็มีความรู้ท่านมีตำรับตำราเยอะมีห้องอัดเสียงเลยนะฮะ เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษยังมีอยู่ครับยังพอมีอยู่ครับรุ่นนี้แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พิธีพุทธาภิเษกเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วน ใครที่บอก พระไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ย โดยส่วนตัวผมว่าช่วยครับ ส่วนตัวผมนะครับผมช่วย ผมว่าช่วย คือ คนที่ไม่เคยไปรบทัพจับศึกไม่เคยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ย ไม่รู้ละครับว่า มีพระเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มีชายผ้าถุงแม่ มีรูปพ่อรูปแม่ไว้เนี่ย มันเกิดขวัญและกำลังใจ ว่าเรารู้สึกปลอดภัย ไอ้คำว่าขวัญและกำลังใจเนี่ยมันไม่ต้องมีปาฏิหาริย์อะไรแล้วครับ ไม่ต้องมีปาฏิหาริย์แล้วครับไอ้คนนั่งอยู่กับบ้านเนี่ยมันก็บอกไปห้อยทำไมว่าให้หนักคอ โอ้โหเขาห้อยพระพุทธรูปเครื่องรางของขลังเนี่ยเขาห้อยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร นะครับ จนกระทั่งปัจจุบัน นะฮะ ผมเองใช้ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนี่ย เพื่อให้นึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาผมนั่งเจริญภาวนาผมก็เอามาแล้วก็ลูบแทนลูกประคำ นับ เอามือสัมผัสนับ นับนะฮะ ผมไม่เคยใช้ เสื้อเกราะ อึดอัดครับ แต่ว่าพอตอนนี้นี่เราไม่มี ข้าวหลามที่มันทันสมัยที่จะไปสู้กับคนร้ายเนี่ย ก็ต้องอาศัยโดดไวเอาหลบไวเอานะครับต้องอ่านเกมให้ขาดนะครับ คนที่ไม่เคยไปรบทัพจับศึกหรือไม่เคยไปปะทะคนร้ายไม่ได้ไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่รู้แล้วครับ ผมใช้องค์เดียว แล้วก็มีดหมอ แต่คนที่เขา นั่นๆหน่อยนะ จิตใจไม่อุ่นใจอ่ะเขาจะใช้ยี่สิบสามสิบองค์เลยนะครับอัญเชิญทุกหลวงพ่อมาเลยของบางทีสร้อยสองเส้นสามเส้นนะครับ แต่แต่ผมที่ใช้ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนี่ยเพราะว่าร้อยแปดเกจิอาจารย์สมัยปีสองพันห้าร้อยเนี่ย ร่วมพิธีพุทธาภิเษกหมด ผมใช้องค์เดียวเท่าว่าผมคล้องร้อยแปดองค์แล้วนะครับร้อยแปดองค์แล้วนะฮะ อ๋อนั่นเป็นมุมมองของคนตื่นธรรมครับมา ไม่ใช่มีพุทธคุณแล้วครับแต่มันทำให้เกิดขวัญและกำลังใจ เขาไม่เคยไปรบทัพจับศึกไม่เคยไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่ได้ไปยิงต่อสู้กับคนร้ายหรือรบกับผู้ก่อการร้ายมา เอาแค่ว่า เข้าไปในป่าลึกๆแล้วนั่งห้างคนเดียวเนี่ย ผมว่าสิ่งแรกที่จะนึกถึงคือพระ สิ่งแรกจะนึกถึงคือพระ นะครับมีพระก็ เวลาท่านนั่งเครื่องบินเนี่ย พอนักบินบอกเครื่องบินรัดเข็มขัดอยู่กับที่อย่าลุกไปไหนนะครับเครื่องบินตกหลุมอากาศวูบตึ้งมาเนี่ยโดดคว้าพระเลยครับ โอ้ยหลวงพ่อช่วยลูกด้วยหลวงพ่อช่วยลูกด้วยมีพุทธคุณไม่พุทธคุณนี่มันไม่ใช่แต่มุมมองของ ไอ้อะไรที่ว่าคนรักธรรมอะไรอะนะ อันนั้นเขาบอกว่าพระ ห้อยพระก็เห็นยังป่วยพระโทษเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยัง เจ็บป่วยท่านยังปรินิพพานเลยนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ พุทธคุณ ให้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องแยกแยะให้ถูกนะต้องแยกแยะให้ถูกนะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ท่านก็มาสไตล์กับหลวงพ่อ อะไรวะ พระอะไรที่ว่าพูดคือ เขาพูดเนี่ยก็คือพูดตรงอ่ะพูด พูดเอาเรื่องตรงๆไม่ใช่ อะไรวะหลวงพ่อ อะไรที่พูดที่คนไปแม่ชีถวายรถยนต์นะครับ เออพระสิ้นคิดนะสไตล์พระสิ้นคิดพูดและโดนใจชาวบ้านไงพูดและโดนใจชาวบ้านนะครับมา มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนครับ มา เราไม่ว่ากันครับเป็นเป็นมุมมองของแต่ละคนครับแต่ว่า ผม เชื่อถือผมยกตัวอย่างท่านนะท่านไปต่างประเทศนะเครื่องบินตกหลุมอากาศปึ้ง โอ้โหกูจะตายเปล่าเนี่ยตายยกลำนะครับ เห็นสวดมนต์กันงึมงำงึมงำงึมงำอันคว้าพระกัน นะครับ <laughs> เออแล้วก็ไอไอลองเข้าไป ในป่าครับลองเข้าไปในป่านั่งห้างอ่ะ พอกลางคืนมันเงียบมันหลอนแล้ว นะครับ คว้าพระแล้วนะครับ อันนี้พุทธคุณนะครับนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <laughs> นะฮะ ผมไม่ได้ไปว่าใครครับมันต่างความคิดเห็นกันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ท่าน มีพระเครื่องมานะครับพระเครื่องท่านก็จำหน่ายพระเครื่อง ให้คนเช่าบูชาพอคนเช่าบูชาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย หลวงพ่อคูณท่านก็เอาเงินไปสร้างวัด สืบทอดพระพุทธศาสนาเอาไปสร้างโรงพยาบาล นะครับคนเอาไปเขาก็ศรัทธา ปรากฏว่า มีคนห้อยหลวงพ่อคูณครับแล้วรถไปเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำครับรถคว่ำ รถคว่ำครับได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ไปต่อว่าหลวงพ่อคูณนะครับว่าหลวงพ่อผมเนี่ยตั้งรูปหลวงพ่อเลยนะครับไว้หน้ารถ แล้วก็ห้อยหลวงพ่อคูณด้วย ผมทำไมขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุคว่ำได้รับบาดเจ็บ ล่ะครับ หลวงพ่อถามว่าเอ็งขับเท่าใด นะครับไอ้นั่นบอกขับร้อยสี่สิบหลวงพ่อคูณท่านบอกโห้ย มึงขับร้อยหนึ่งกูก็โดดหนีแล้วนะครับหลวงพ่อคูณบอกนะครับถ้ามึงขับเกินร้อยก็โดดหนีแล้ว ท่านสอนปริศนาธรรมให้ว่าอย่าไปขับเร็วก็มึงขับตั้งร้อยสี่สิบนะ ท่านกระโดดหนีแล้วหลวงพ่อท่านปลุกเสกว่าถ้ามึงขับไม่เกินร้อยกูจะอยู่ปกป้องมึงนะ <laughs> นะครับ ผมนี่เมื่อก่อนศรัทธาหลวงพ่ออุตมะนะครับ นั่งนั่งหลวงพ่ออุตมะนะครับ ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มาครับจากสังขละบุรีครับคือเฮลิคอปเตอร์ของตชดเนี่ยเขาจะไปส่ง จะไปส่งเสบียงที่ฐานตชดครับ หลวงพ่อท่านจะมาเมืองกาญนะครับท่านป่วย ก็จะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพหลนะครับ ผมกับไอ้นเรศเนี่ย ตอนนั้นไอ้นเรศเนี่ยเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงพ่ออุตตมะเลยคือศิษย์เอกนเรศนะครับ พอพอมาปุ๊บเนี่ยฮอเกิดขัดข้องครับเฮลิคอปเตอร์เกิดขัดข้องครับ ปั๊บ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 ไอ้ห่าเฮ้ยใบพัดแม่งจะหยุดหมุนหรือเปล่าวะเนี่ยฝนก็ตกนะครับผมก็ใจไม่ดีนะครับคว้าพระเลยนะครับคว้าพระมาเลยนะครับ นึกถึงอ่ะ นะโมนะโมนะโมแต่ผมก็เอ้ยกูไม่ต้องท่องนะโมว่าเพราะมากับหลวงพ่อ อุตตมะนะครับ ผมก็ยกมือ นมัสการหลวงพ่ออุตตมะครับหลวงพ่อช่วยด้วยครับหลวงพ่อท่านก็นิ่งครับท่านก็นิ่งหลวงพ่ออุตตมะท่านจะมีประคำนะครับมีลูกประคำด้วยท่านก็นิ่งเลยครับ ฮอก็ลงจอดฉุกเฉินที่ทองผาภูมิกลางทางนะครับ ผมก็โอ้ยกราบขอบคุณหลวงพ่อ ได้บารมีหลวงพ่อช่วย เลยปลอดภัยฮอเฮลิคอปเตอร์ไม่ตกนะครับ หลวงพ่ออุตตมะบอก อาตมาก็ใจไม่ดีเหมือนกันนะมา ตายแล้วหลวงพ่อก็ใจไม่ดีหลังจากนั้นก็ไม่ไปแล้วครับเฮลิคอปเตอร์นะครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่งรถยนต์ต่อกันนะครับนั่งรถยนต์ต่อกันก็เฮลิคอปเตอร์ตชดนะครับ ไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันมันที่ปัดน้ำฝนมันเสียเนี่ย กระจกเวลาฝนตกหนักอ่ะมันมีที่ปัดน้ำฝนเนี่ยตึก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 ข้างหน้าอย่างเงี้ย แม่งไม่มีครับยางเสีย ยางเสียครับ ยางที่ปัดน้ำฝนมันเสีย มันให้เอาแนบก็ไม่ได้ถ้าแนบเดี๋ยวเหล็กมันจะคูดกระจกมันก็กางโด่ไปข้างหน้าดอกแรกดอกแรกดอกแรกเหมือนคนขาด้วนอย่างเงี้ย ผมก็บอกนักบินที่หนึ่งนักบินที่สองว่าเอ้า แล้วมันมองไม่เห็นทางเลยเนี่ยมันจะอันตรายเนี่ย ให้ผมไปเอามือเอื้อมไปลูบให้ไหมที่เฮลิคอปเตอร์นะ <laughs> พอลงมาถึงที่จอดที่ มันอยู่ใกล้โรงจอดเครื่องบินไอ้เฮลิคอปเตอร์อยู่ใกล้กับตำรวจภูธรกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีผมบอกเฮ้ย มึงทำไมไม่เปลี่ยนวะนักบินไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันบอกไม่ได้ครับต้องของยี่ห้อเบล ต้องรอสั่งประเทศอะไรไม่มาผมบอกมานี่มานี่เดี๋ยวกูดัดแปลงให้ เอาของโตโยต้านี่แหละเอาที่ปัดน้ำฝนของโตโยต้าเนี่ย ผมก็ดึงยางครับใช้ดึงยางดัดแปลงเอานะครับ แล้วมึงเอาเข้าไปก็พอใช้ได้ครับมันก็พอใช้ได้ มันไม่ดัดแปลงเลยครับ คือเขาจะไปเปลี่ยนอะไหล่ไม่ได้นะ อะไหล่ต้องเป็นของสเปคนั้นเลยเดี๋ยวถ้าเครื่องบินตกมันเป็นเรื่องนะครับเขาไปตรวจสอบ แต่ยางเนี่ยไอ้ห่าใครตรวจสอบไม่ได้หรอวะไอ้ยางปัด ปัดน้ำฝนเครื่องบินข้างหน้ามันมีสองอันแต๊ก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 เงี้ย มันเสื่อมหมดสภาพนะ ก็ดึงแม่นออกไปแล้วเอายางของรถยนต์ใส่แทนไปมันบอกไม่ได้นะครับเปลี่ยนไม่ได้นะครับมันไม่ใช่เป็นอะไหล่ของทองบริษัทเบลบอกมึงไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าเครื่องบินหล่น เขาถึงจะมาตรวจสอบไฟมันก็ไหม้หมดแล้วตัวเราก็ไหม้หมดแล้วยางมันก็ไม่เหลือหรอก มันเหลือไอ้แกนให้ตรวจสอบก็เป็นแกนของบริษัทนะมันก็ว่าเอาเอาครับครับครับใช้ได้ ผมดัดแปลงเงี้ยครับ ไอ้ที่ปั่นน้ำฝนผมเหมือนกันรถยนต์ผมเนี่ย พอสองปีมันหมดอายุ ผมก็จะไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ ไอ้ศูนย์ของ เล็กซัสเนี่ย มันคิดต้องเปลี่ยนทั้งอัน สี่พันเจ็ดร้อย บาท สี่พันเจ็ดร้อย บาท สองอัน สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย เลย ผมขับรถไปที่กาญจนบุรีเนี่ย มันมีไอ้รถสองแถวเปิดไฟกับปิ๊บปิ๊บปิ๊บ มันเปลี่ยนยางเนี่ยผมบอกเปลี่ยนให้ผมได้ไหมเนี่ยมันบอกได้ครับอ้าว ผมก็ดึงถอดยาง ไอ้ที่ปัดน้ำฝนของรถเล็กซัสฮะ ถอดออกมาแล้วให้มันใส่ สามอันข้างหน้าสองอันข้างหลังอันหนึ่ง สองร้อยยี่สิบบาท นี่ใช้มาได้อีกสองปีแล้วเนี่ย นะฮะ มันต้องดัดแปลงนะฮะมาเนี่ยดัดแปลงเอานะครับ ผมไม่ค่อยไว้ใจฮะไอไอ ไอเฮลิคอปเตอร์เนี่ย มีครั้งหนึ่งนะครับ ไปรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนสุดาพระองค์ท่านเสด็จโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ เลยสังขบุรีไปนะครับ เรา ไปรับเสด็จกันนะครับก็มีผมกับท่านผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการ กองพลทหารราบที่เก้าพลตรีตะวันเรืองศรีเนี่ย เป็น ท่านตะวันท่านเป็นนักรบนะ ตอนนี้พอฮอของพระองค์ท่านเสด็จไปแล้วเนี่ยพวกเราก็เคลียร์ความเรียบร้อยก่อนนะครับไม่ได้ฮอขบวนเสด็จไปเรียบร้อยเนี่ย เราถึงจะยกตัวตามปรากฏว่าฝนมันเริ่มลงหนักเลยครับ ฝนมันเริ่มลงหนักเลย ท่านตะวันนี่ท่าน ก็บอกนักบินว่าเอ้ยเดินทาง เราบอกโอ้โหพี่ฝนลงหนักอย่างนี้ผมไม่เอานะ หมอดูทายผมว่า ไอ้ห่าถ้าพื้น เท้าติดพื้นเนี่ยผมไม่ตายโหงอะถ้าขึ้นฮอเนี่ยเดี๋ยวตายนะครับแล้วฝนลงหนักเลย และเครื่องบินเนี่ยไอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็แปลกมันไม่ได้บินเหนือยอดเขานะคุณ ถ้ามันยกตัวสูงเหนือยอดเขาแล้วตะตะตะแม่นบินหว่างเขาครับชอบบินหว่างเขานะฮะนักบินมันชำนาญนะ ผมก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งไปเลยพี่ท่านก็ให้เครื่องบินยกครับไอ้นักบินมันนักบินทหารเครื่องบินทหารผมอาศัยเข้าไปอ่ะถ้าเป็นเครื่องบินตชดผมก็บังคับได้ว่า คุณอย่าเพิ่งไปนะบอกกับนักบินได้ มันฟังผู้บัญชาการพลเก้าครับมันยกฮอไปเลยบอกตะวันถ้าอย่างนั้นเองกับพี่โกรธกันเลยนะเว้ยไอ้เฮียกลับ เขาก็เกรงใจผมครับท่านตะวันก็พาเครื่องบินวนแล้วก็ไป drop ลงอีกทีนะครับแล้วผมก็ หาต้มมาม่ากินอะไรกินนะครับรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วค่อยบินนะครับมา ผมไม่ค่อยเอาแล้วครับ พื้นดินไอ้ตีนไม่ติดพื้นเนี่ยกลัวนะฮะ และฮอดีมากครับฮอทหารเนี่ยเข้มแข็งครับฮอทหารเข้มแข็งฮอตำรวจเนี่ยมันมีลำเดียว ไอ้ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีฮอลำเดียว เวลาจอดเรียบร้อยมันก็เอาล้อมาประกอบตรงฐานสกีแล้วมันดันเข้าเก็บในโรงอย่างดีเลยนะ มันดันเข้าเก็บในโรงสังกะสีอย่างดีเลย แต่ฮอทหารนี่ตากแดดครับ เข้มแข็งครับตากแดดเขามีฮอหลายลำไง คงเข็นกันไม่ไหวหรือว่าอย่างไงไม่รู้หรือเขาพร้อมรบก็ไม่รู้ว่าตากแดดนะครับ และที่ที่ผมไปกับท่านตะวันเนี่ย ที่ผมบอกว่าให้ฮอฮอบินกลับเนี่ยนะ ทำไมผมบอกอย่างนั้นรู้ไหม เดี๋ยวนะฮะมัน พอฝนตกเนี่ย มันหลังคารั่วครับ นั่งเนี่ยเรานั่งนักบินที่หนึ่งที่สองนั่งอย่างนี้นะครับผมก็นั่งแล้วท่านตะวันนั่ง ฝนรั่วจากข้างบนมาครับเนี่ยฝนรั่วมาบอกเฮ้ย ท่านตะวันหลังคารั่วเว้ยฮะหลังคารั่วเปียกหมดเลย นะฮะ ผมก็นึกไอ้เหี้ยขนาดหลังคามึงยังปล่อยให้รั่วเลยแล้วไอ้ ไอ้ชิ้นส่วนอื่นมันจะไม่เป็นอะไรหรือวะเนี่ย ผมก็ เอากลับดีกว่านะครับ ท่านตะวันบอกว่าพี่ฮอเบลรุ่นเนี้ยแม่งใช้ตั้งแต่สงครามเวียดนาม สู้ดินสู้ฝนสู้พายุนะครับ มาท่านจะมีความมั่นใจกับเฮลิคอปเตอร์มาก ตอนนั้นยังไม่มีแบล็คฮอคประจำการนะครับตอนมีแบล็คฮอคยิ่ง มีพลังแรงยิ่งกว่านั้นอีกครับ ไอ้ฮอตชดแม่นที่ปัดน้ำฝนเนี่ยแบบคนแขนด้วนนะดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กปัดไม่ได้บอกมึงทำไมไม่เอามาอย่างนี้มันบอกเดี๋ยว ลูกยางมันเสียเดี๋ยวมันขูดกระจกเป็นรอย <laughs> นะครับ ของทหารหลังคารั่วครับหอหลังคารั่วนะ ไม่รู้มันรั่วมาจากไอ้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 พลาสติกที่มันมุงหลังนักบินที่สำหรับมองบนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มา แบ็คฮอค ไม่ครับแบ็คฮอคผมไม่เอาแล้วครับ คือตอนสมัยที่เครื่องบินตกที่ป่าแก่งกระจานนะครับท่านตะวันเป็นผบ.พลเก้าและเครื่องบินลำแรกตกแล้วมีทหารตายด้วยเจ้าหน้าที่ตายด้วยท่านก็จะไปรับศพ ผมก็ไปตอนนั้นผมเป็นรองผู้จัดการภาคเจ็ดนะครับ ผมบอกพี่ตะวันให้ผมไปกู้ศพไหม ผมจะเอาพวกมูลนิธิเนี่ยกำลังคึกเลย ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูเพชรบุรี ราชบุรีร่วมใจเด็กหนุ่มๆทั้งนั้นเลยให้มันเดินกันนะครับผมเคยเดินไปตรงต้นน้ำเพชรตรงนี้สมัยตามเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนสุดาเสด็จต้นน้ำเพชรนะฮะ ผมเคยเดินตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมเอากำลังไปกู้ศพเอง นะครับ ท่านตะวันบอกพี่แบ็คฮอคนี่มัน สุดยอดมันไม่กลัวพายุไม่กลัวอะไรนะครับท่านก็ไปแบ็คฮอค และไอ้ป่าไม้ชัยวัฒน์ท่านป่าไม้อีเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่กลัวบ้าละห่ำไอ้ชัยวัฒน์เนี่ยเอาฮอป่าไม้บินขึ้นนะปั๊บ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 ไปนะครับท่านตะวันเอาแบ็คฮอคไปนะครับ ไปหล่นลำที่สองอีกโอ้โหแต่ชัยวัฒน์ไม่เป็นไร ไอ้ฮอป่าไม้มันบินชินไง มันบินชินฮะมา เฮลิคอปเตอร์ทหารนี่เขาจะบินตามยุทธวิธีนะครับ คือผมดู จริงๆนะไอ้นักบินเนี่ย ผมไปดูเวลาเขาจะขึ้นขบวนเนี่ย เขาต้องบินปุ๊บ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 ไปนะครับไปกลางลานไปกลางลาน ลานก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับต้องหักซ้ายนะครับแล้วก็ปั๊บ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 ตรงไปอย่างนี้นะครับถ้าฮอตำรวจนี่ไม่มีวินัยพายกแล้วกูไปเลยพรึดเลยนะครับยกพรึดไปเลยนะฮะ นักบินตำรวจใจถึงฮะนักบินตำรวจใจถึงครับมา ก็ที่ใจถึงเนี่ยเรา ตอนสมัยเสด็จ สมเด็จพระเทพพระองค์ท่านเสด็จต้นน้ำเพชรไงเราต้องไปส่งเสบียงกันไง คือ นักบินของทหารเนี่ยลงเนี่ยเขาจะมีวินัยฮะเขาจะบินวนดูก่อนครับบินวนครับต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 ับบินวนก่อนว่าพื้นที่ปลอดภัยไหมกว่าจะลงนะครับแต่ตำรวจไปนี่พัดปาลงปั๊บเลยนะครับลงปั๊บเลยส่งเลยนะครับผมบอกแหมมึงใจถึงเหลือเกิน ไม่กลัวไอ้ดินยุบเลยไอ้ข้างล่างบอกว่าปลอดภัยดินแข็งลงเลยนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นฮอไปแล้วครับตอนไปต้นน้ำเพชรผมเดินตามเสด็จไปทาก ข้างแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวทากเกาะขานะครับ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านก็เสด็จพระราชดำเนินด้วยเท้าไปตามป่านะครับท่านไม่ได้ไปไม่ได้ไปด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับ โอ้พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินเก่งครับแข็งแรงกว่าพวกเรานะครับพวกเรานี่ลมจะแดกเลยครับ แต่พระองค์ท่าน เดินเดินก็ประมาณหลายชั่วโมงนะ เดินก็จำไม่ได้ว่ากี่ชั่วโมงแต่ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าชั่วโมงครับเดินไปนะฮะ หน้าฝนด้วยครับหน้าฝนด้วย ทากไม่กลัวแล้วครับหมาก็มันแค่กินเลือดเรานะครับมันแค่กินเลือดเรามันไม่ถึงกับทำให้เราได้รับบาดเจ็บหรือ เสียชีวิตได้ ผมไม่รู้เลยว่าไทยมีเครื่องบินอาปาเช่ผมจะไปวัดหนองโพอีกครับเดี๋ยวต้องรอทางเจ้าวาดท่านนัดมาก่อนนะครับ เพชรบูรณ์ไปบ่อยครับเพชรบูรณ์ไปบ่อยฮะเพชรบูรณ์ เขาค้อ เขาค้อภูทับเบิก ภูหินล่องกล้าภูหินล่องกล้านี่ผมชอบไปนะ เวลาไปเนี่ยผมจะชอบไปดู ไอ้ค่าย โรงเรียนการเมืองของผู้ก่ออดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะฮะ แล้วมีบ้านสหายนั่นสหายนี่มีสหายพินิจด้วยนะครับและย้อนอดีตเมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะ ซึ่งสมัยนั้นเราก็หัวรุนแรงนะครับหัวรุนแรงกันนะครับ เนื่องจากบ้านเมืองปกครองด้วยระบอบเผด็จการนะครับ นักศึกษาจะถูกไล่จับไล่อะไร เขาก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีเข้าป่ากันอะไรกันนะครับ ตำรวจใครใหญ่สุดใช่ไหมฮะเวลานี้ก็บิ๊กต่ายใหญ่สุดที่ครับ บิ๊กต่าย ใหญ่สุดเพราะว่าเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ก็ถือว่าใหญ่สุด นะฮะถือว่าใหญ่สุดแล้วนะครับ ยศใหญ่สุดตำแหน่งสูงสุดแล้วนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัจจุบันนี่ยังไม่โปรดเกล้าก็ใหญ่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อีกประการหนึ่งใหญ่สุดผมว่าน้ำหนักของบิ๊กต่ายนี่ก็น่าจะเก้าสิบกิโลขึ้นแล้วมั้งครับเพราะดูแล้วอวบเหลือเกินนะฮะ ไม่หล่อเฟี้ยวเหมือนตอนหนุ่มๆนะครับตอนหนุ่มๆนี่เหมือนดาราเลยสมัยเป็นเลขานุการกรมตำรวจนี่เขาหล่อเหมือนดาราเลย ตอนนี้นี่รู้สึกจะจ้ำม่ำแล้วนะครับ นะครับ ดูภาพที่ไปรับนายกเนี่ยโอ้โห ผมทายน้ำหนักนี่ ไม่น่าจะต่ำกว่าเก้าสิบแล้วครับก็ถือว่าใหญ่แล้วนะฮะ <laughs> หนักด้วยนะครับหนักด้วยนะครับแต่ไอ้ท่านรอง อ่าว่าที่รองผบตรคนใหม่นี่ท่านไม้พลตำรวจโทนิรันดรนี่อาจจะ สูสีกว่าท่านกับท่านต่ายนะครับน้ำหนักนะ นี่เทียบน้ำหนักกันนะ <laughs> คุณถามว่าใครใหญ่สุดเนี่ยเอาตัวใหญ่สุดเนี่ย <laughs> นะฮะ ท่านแต้มกับท่านยาวใครโหดกว่ากันไอ้แต้มโหดกว่าเยอะครับ ท่านยาวเขาสไตล์นักสืบครับ ท่านยาวนะท่านยาว พลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนวนิชนี่ท่านยาวท่านสไตล์นักสืบไม่ค่อยวิสามัญ แต้มนี่เขา มือวิสามัญของนครบาลนะครับ ที่นับคดีได้ช่วงที่เป็นผู้กำกับสืบเจ็ดนี่ก็ล่อไปสามสิบเก้าล่อไปสามสิบเก้าศพนะครับ ท่านยาวคงวิสามัญไม่กี่คนมั้งฮะผมไม่ทราบว่าท่านวิสามัญไปกี่คนนะฮะ เขารับท่านแต้มรับผิดชอบแค่นครบาลไง ผมมารับผิดชอบแปด แปดจังหวัดสมัยก่อนผมรับผิดชอบ ผมผมเป็นหัวหน้าชุดขุนดงเนี่ยผมรับผิดชอบพื้นที่ยี่สิบสี่จังหวัดภาคกลาง ผมก็มีคนร้ายให้ตามล่าเยอะ นะครับมีคนร้ายให้ตามล่าเยอะ แล้วพอมา แล้วพอมาเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดก็รับผิดชอบแปดจังหวัด นะฮะ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ย พบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ สวัสดีครับท่านครับ